สวัสดีจ้าทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะมาอีกแล้วจ้ะมาเก็บเห็ดอีกเหมือนเดิมนะจ้ะเห็ดมันปูก็จ้ะเห็ดหน้าแหลเห็ดก่อจ้ะมาดูกันจ้ะว่าจะหมานไม่หมานจะล้นตะกร้าหรือเปล่าจ้ะวันนี้จ้ะมาเก็บด้วยกันจ้าใครอยู่ใกล้ๆจ้ะมาจ้ะ ไปกันจ้ะ โดนกินแล้วจ้ะกับเจ้าถิ่น แต่ก็เอาจ้ะ สองดอก สามสี่ดอกนี่เอาขาสั้นแต่ก็เอาจ้ะ มาตั้งไกล เจอแล้วจ้ะ ป่าใกล้บ้านจ้ะ อยู่ใต้ต้นไม้ต้นโอ๊กจ้ะ นี่จ้ะดอกสวยๆงามๆเลยจ้ะ กลุ่มหนึ่งจ้ะ กลุ่มน้อยๆขายาวมากโอ้ย ดอกน้อยๆกำลังขึ้นอีกเพียบเลยจ้ะ ใกล้ๆกันจ้ะ ดูจ้ะโอ้โหดูขายาวมากดูนี่จ้ะงามด้วยจ้ะ โอ้โหกำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะ แต่เอาแค่ดอกน้อยๆ ปล่อยไว้น้องท่าก็กินจ้ะ อีกที่หนึ่งจ้ะดอกเดียวดู เดี๋ยว โอ้โหดูจ้ะ งามมาก หลายดอกเลยจ้ะนี่จ้ะกลุ่มเดียวจ้ะ ดูจ้ะขยุ่มเดียว นี่ดอกหายไปไหนเนี่ย ดอกเล็กแต่ขายาวจ้ะ ขายาวมาก นี่จ้ะ ฝนตกอะจ้ะ ดอกเปราะมากต้องระวัง เก็บช้าหน่อยอย่าว่ากันนะจ๊ะ อยู่ใต้หญ้ามด นี่จ้ะ ใต้หญ้ามดสามดอก ดอกนี้ยังงามเลยจ้ะ มาเมื่อวานก็ได้ไปตะกร้าหนึ่ง จะไปทำทอดมันจ้ะ ดูนี่จ้ะ ยิ่งเปิดยิ่งเจอจ้ะ มีแต่เชื้อมันทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย เชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย นี่ดอกนี้สวย ดอกนี้ก็สวย สองดอกจ้ะ ล้านหนึ่งจ้ะ เจอล้านหนึ่ง นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามจ้ะ โอ้โห งามทนโท่อยู่ดอกเดียว โอ้โห งามมากจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ ทีเดียว อยู่ใต้ต้นโอ๊กจ้ะ ไปตัดขาจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ขายาวมาก ดูจ้ะทุกคนตื่นเต้นก็ตื่นเต้น ว้าย วันนี้มีผู้บ่าวมาถือกล้องให้จ้ะ วันนี้หมานจ้ะ โอ้โห มาเจออีกร้านนึงแล้วจ้ะใกล้ๆ ใต้ใบไม้ โอ้โห ขายาวมาก ดอกเบ้อเร่อ นี่จ้ะ ดอกนี้จ้ะ โอ้โห โอ้โห ดูจ้ะ สามดอกใหญ่ๆ งามๆเลยจ้ะ โอ้ เสียดายขา สองดอกน้อยๆ แต่ก็เอาจ้ะ โอ้ สองดอกงามๆจ้ะ โห สองดอกจ้ะ อุ้ย สามดอก นี่อีกดอกจ้ะ ใกล้ๆกันนะจ้ะ ที่เดียวกัน ดูนี่จ้ะทุกคน อยู่ใต้หญ้ามอส งามมาก ดอกใหญ่มาก สามดอกพี่น้อง สี่ดอกนี่นะ โอ้ ตะกร้าลง <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ ขอเจ้าค่ะ ขอ จ้ะ เดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ปั่นจักรยานมาเก็บป่าถึงป่าเดินเก็บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจ้ะ เต็มเลยจ้ะ โอ้โห ยังไงใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอกลับบ้านก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปหาเห็ดก่ออีกสักแป๊บนึงนะจ๊ะ เจอกันที่เห็ดก่อนะจ๊ะ ยังไงก็คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าแล้วก็ให้กำลังใจคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาจ้ะ สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะทำอะไรก็ได้จ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยจ้า สวัสดีจ้า